จากนั้นมาตักเสิร์ฟนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่หอมจะมา ผัด พริก ถั่วฝักยาวใส่หมูนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ นี่จะเป็นน้ำพริกแกงแดงนะคะ ถั่วฝักยาวล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นเป็นท่อนๆนะคะ ใบมะกรูดแล้วก็หมูนะคะ อันนี้ใช้หมูสันคอนะคะ สไลด์ให้เป็นแผ่นบางๆ แล้วก็ชิ้นใหญ่ๆหน่อยนึงนะคะ มีน้ำมันพืชนะคะ น้ำปลา น้ำตาลทรายนะคะ ผงปรุงรส ก็จะเป็นซอสฝาเขียวนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราจะเติมน้ำมันลงไปนะคะ จะใส่น้ำพริกแกงแดงลงไปผัดนะคะ เราจะผัดน้ำพริกให้หอมก่อนนะคะ พอน้ำพริกหอมได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะเอาหมูลงไปผัด อันนี้ใช้หมูสันคอนะคะ เนื้อเขาจะไม่แข็งนะ เขาจะนุ่ม จากนั้นเราก็จะใส่ถั่วเลยนะคะ เอาถั่วฝักยาวใส่ไปเลย เรามาปรุงรสกันได้แล้วค่ะ ใส่ซอสฝาเขียวนะคะ เวลาเราปรุงรสเนี่ยก็อย่าปรุงให้เยอะนะคะ เดี๋ยวเขาจะเค็มนะคะ เพราะใส่หลายอย่างนะคะ น้ำปลา ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็น้ำตาล ผัดพริกถั่วนี้จะออกหวานนิดนึงนะคะ เติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ เราก็จะเปิดไฟแรงเลยนะคะ ผัด ให้ถั่วเขาสุกนะคะ ผัดนี้จะออกหวานเผ็ดแล้วก็เค็มนะคะ ก็แล้วแต่นะคะ บ้านไหนชอบอะไรนำก็ ไปตามนั้นนะคะ แต่ที่บ้านพี่หอมนี่ถ้าผัดพริกถั่วนี่ก็จะออก หวานนำนิดนึงแล้วก็มาเผ็ดนะคะ ผัดก็จะออกมาลักษณะว่ามีน้ำขลุกขลิกเล็กน้อยนะคะ เราก็จะผัดให้ถั่ว เขาสุกนิดนึงนะคะ แต่ไม่เละนะ ให้ถั่วเขากรอบๆ จากนั้นก็จะใส่ใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดนี่ใครจะฉีกหรือว่าจะหั่นฝอยก็ได้นะคะ ตามชอบเลยนะคะ น้ำพริกตำเองก็จะมีอย่างนี้นะคะ ไม่ละเอียดสักเท่าไหร่ แต่ก็อร่อยนะคะ ฝีมือเราเอง โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะปิดไฟแล้วนะ จากนั้นมาตักเสิร์ฟนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดพริกถั่วนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อๆไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ